การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักด้วยสาเหตุการฆ่าตัวตาย เป็นบาดแผลในใจที่เจ็บปวดและบาดลึกเกินกว่าที่คนคนหนึ่งจะก้าวข้ามหรือทำใจได้โดยง่าย ครอบครัวของผู้เสียชีวิตมักจมอยู่กับคำถามซ้ำๆและความรู้สึกผิด หรือแม้แต่พยายามฆ่าตัวตายตามผู้ที่เสียชีวิต การฆ่าตัวตายเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจและหาทางป้องกัน ในวันหนึ่งเราอาจจะสามารถช่วยเหลือคนใกล้ตัว เพื่อนหรือคนในครอบครัวให้ปลอดภัยได้ โดยวันนี้ Happy Health มีรายละเอียดมาเล่าให้ฟังครับ ทุกๆปี ทั่วโลกมีคนมากกว่า 700,000 คนฆ่าตัวตายสำเร็จ โดยเฉลี่ยมีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จ 1 คนในทุก 40 วินาทีสำหรับประเทศไทย อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จตั้งแต่ปี พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2563 สูงขึ้นทุกปี โดยตัวเลขล่าสุด ประเทศไทยมีคนฆ่าตัวตายสำเร็จประมาณ 4,800 คนต่อปี องค์การอนามัยโลกยังประมาณว่า เมื่อมีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จจะเกิดผลกระทบอย่างรุนแรงต่อบุคคลใกล้ชิด หรือคนในครอบครัวอย่างน้อย 6 คนครับ จิตแพทย์พบว่าผู้ที่มีความคิดหรือวางแผนฆ่าตัวตาย มักจะมีความลังเล ทุกคนมีความคิดอยากมีชีวิตอยู่ แต่โดยประสบการณ์ เรื่องราว หรือการเจ็บป่วยเรื้อรัง มักทำให้ผู้ป่วยทนทุกข์ทรมานนำไปสู่ความรู้สึกหมดหวัง และไม่เหลือใครครับ ผู้ป่วยอาจจะประสบปัญหาหรือเหตุการณ์ซึ่งไม่มีทางออก บางรายมีความรู้สึกผิด ตำหนิตัวเอง รู้สึกไร้ค่า มองว่าตนเป็นภาระ ทำให้บุคคลอื่นทุกข์ใจและเดือดร้อน บางรายอาจมีการกล่าวลา เอ่ยขอโทษ หรือแม้แต่การโพสต์ข้อความเป็นนัยๆทางโซเชียลมีเดีย ท่าทีหรือคำพูดเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนรอบข้างควรสังเกตและใส่ใจนะครับ อย่ามองว่าการแสดงความรู้สึกลักษณะนี้เป็นความอ่อนแอหรือเห็นแก่ตัว คนรอบข้างไม่ควรด่วนสรุปนะครับว่าคนที่พยายามฆ่าตัวตายต้องการเรียกร้องความสนใจ ทั้งไม่ควรเชื่อมั่นว่าคนที่พยายามฆ่าตัวตายหลายครั้งมักไม่ทำจริง หากพบสัญญาณบางอย่างที่ชวนสงสัยว่าคนที่ท่านรักมีความคิดหรือพยายามฆ่าตัวตาย ท่านควรตระหนักว่าท่านอาจจะเป็นผู้ที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันนะครับ โดยถือว่าพฤติกรรมและคำพูดเหล่านั้นเป็นการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ถ้ารู้สึกว่าคนใกล้ตัวคิดจะฆ่าตัวตาย ให้ถามตรงๆครับว่าคิดฆ่าตัวตายหรือไม่ การบ่ายเบี่ยงพูดเฉยๆไปเรื่องอื่น พูดจาตลกกลบเกลื่อน หรือแม้แต่การตำหนิต่อว่า เช่น อย่าไปคิดอย่างนั้น คิดถึงลูกบ้าง เขาจะอยู่ยังไง มักไม่ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ควรเป็นการถามที่แสดงความเป็นห่วง บอกความรู้สึกของผู้ถาม เช่น พี่รู้สึกตกใจมาก เกิดอะไรขึ้น เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม หรือ ตอนนี้อยู่กับใคร พี่จะช่วยอะไรตอนนี้ได้บ้าง ผู้ที่คิดฆ่าตัวตายมักรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ ถูกตำหนิว่าสิ้นคิด อ่อนแอ หรือหนีปัญหา การย้ำให้ผู้ป่วยรับรู้ว่าท่านต้องการช่วยเหลือ แบ่งเบาด้วยท่าทีที่รับฟังอย่างใส่ใจ จะช่วยให้ผู้ป่วยมีหวัง และมีกำลังใจที่จะเผชิญกับสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้นครับ แม้ท่านจะไม่เข้าใจและไม่เห็นด้วยกับความคิดของผู้ป่วย แต่การย้ำให้ผู้ป่วยได้รับรู้ในความรัก ความปรารถนาดี ความเป็นห่วง และพร้อมที่จะช่วยเหลือเคียงข้างกัน แม้ในวันที่เรายังมองไม่เห็นทางออก จะช่วยให้ผู้ป่วยได้รับรู้ว่า เขาไม่โดดเดี่ยว หรือไม่รู้สึกว่าเขาไม่เหลือใครครับ แม้จะได้มีโอกาสพูดคุย ปรับความเข้าใจให้กำลังใจผู้ป่วย และนำไปสู่การให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายตัวเอง ก็อย่าปล่อยให้บรรยากาศดีๆนั้นทำให้เราประเมินสถานการณ์ผิดไปนะครับ ความคิดฆ่าตัวตายเป็นอาการหนึ่งของโรคซึมเศร้า แม้ผู้ป่วยจะพยายามอย่างมากที่จะไม่คิด หรือพยายามหาเหตุผลนานามาคัดค้าน บางครั้งก็ไม่สามารถหยุดความคิดนี้ได้นะครับ ครอบครัวต้องประเมินความเสี่ยงขั้นรุนแรงไว้เสมอ อาจขอให้มีคนอยู่กับผู้ป่วยตลอดเวลา เก็บอุปกรณ์ต่างๆที่อาจเป็นอาวุธ หากผู้ป่วยมีพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่ความคิดหุนหันพลันแล่น เช่น ดื่มสุรา ใช้สารเสพติด ยานอนหลับเป็นต้น ญาติจำเป็นต้องเจรจาขอร้องให้หยุดพฤติกรรมเสี่ยงดังกล่าว ด้วยอิทธิพลแอลกอฮอล์ สารเสพติด อาจทำให้ผู้ป่วยขาดความยับยั้งชั่งใจได้ครับ ผู้ป่วยที่ฆ่าตัวตายสำเร็จมักเจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้ามาก่อนเป็นระยะเวลานาน โดยผู้ป่วยอาจไม่รู้ตัว ไม่เคยได้รับการวินิจฉัย และไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธี อย่ามองข้ามอาการเจ็บป่วยด้วยโรคทางกาย ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าบางรายมีอาการเจ็บออดๆแอดๆเรื้อรังรักษามานาน ก็ไม่พบสาเหตุ บางรายมีพฤติกรรมปล่อยปละละเลย ไม่ดูแลสุขภาพ เช่น ไม่ควบคุมน้ำตาล ทั้งๆที่เป็นเบาหวาน หรือสูบบุหรี่อย่างหนัก ทั้งที่เป็นมะเร็งปอด บางครั้งพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ ถือเป็นสัญญาณการทำร้ายตนเอง เพราะคนไข้หมดหวังและอยู่อย่างปราศจากความสุขครับ การช่วยเหลือที่สำคัญคือการปรึกษาจิตแพทย์ การประเมินเบื้องต้นด้วยบรรยากาศสบายๆ กับทีมสุขภาพจิต อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การหายป่วย ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถกลับสู่การดำเนินชีวิตที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า และมีความสุข อย่ารอให้การทำร้ายตัวเองมาพรากคนที่เรารักไปจากคุณ เริ่มต้นที่ตัวเราและครอบครัวเราตั้งแต่วันนี้ จากรายละเอียดที่รายการ Happy Health ได้เล่ามาถึงตรงนี้ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่า ผู้ป่วยที่คิดอยากฆ่าตัวตายนั้น ไม่ได้คิดสั้นแต่อย่างใด และเราทุกคนสามารถช่วยได้ด้วยการสนับสนุน และย้ำเตือนผู้ป่วยว่ายังมีท่านที่คอยห่วงใยอยู่เคียงข้าง และการไปพบจิตแพทย์นั้นไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่อย่างใดครับ